ชีวิตพระเอกดังค่ะกับล่าสุดนี้เป็นเรื่องอะไร ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับพระเอกดังออกมาเล่าเรื่องราวเขา เรื่องของที่บ้านและเกือบถูกกินก่อนเข้าวงการจะเป็นอะไรมาติดตามกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มคนนี้ก็คือหนุ่มไม้ภัทรเดชนั่นเองนะคะ หลายๆคนเองคงจะได้ยินเรื่องราวของเขามาบ้างสำหรับเจ้าตัวนั้นมีผลงานที่โดดเด่นมากมาย ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ไม่มีชื่อเสียงในวงการตั้งแต่ปี 2554 รวมตอนนี้เนี่ยก็เป็นถึงมากกว่า 11 ปีกันแล้ว ผลงานเรื่องแรกของเขาคือปัญญาชนก้นครัวค่ะ ไม้รับบทเป็นนายแบบที่เดินโชว์ในงานแฟชั่นโชว์ หลังจากนั้นเขาก็เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 มีผลงานให้ติดตามกันอย่างมากมาย หลายท่านเองก็คงจะทราบดีสำหรับหนุ่มไม้ใครที่ติดตาม กับล่าสุดไม้เล่าว่าในตอนอายุ 16 ปีเนี่ยมีคนชวนไปประกวดดัชชี่บอยด้วยนะ ก็ไปประกวดแล้วได้ที่ 1 ของภาคอีสาน แล้วมาประกวดต่อที่กรุงเทพมหานคร ได้ที่ 3 ได้เข้ามาอยู่ในสารระบบของวงการบันเทิงพักหนึ่ง ก็มาเจอกับเรื่องราวที่มันไม่ใช่ พร้อมเผยว่าผมไม่ได้เกลียดกระเทยนะ มีเพื่อนกระเทยเยอะมาก และรักเขามาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่สนิทมาก แต่พอเรามาเจอคนที่พาเรามาประกวดดัชชี่ มันเป็นอีกแบบหนึ่ง เราเป็นเด็กมีความฝัน และเขาเป็นคนที่พาเราไป เขาต้องการอะไรที่มากกว่านั้น เป็นด่านแรกที่เราต้องผ่านก่อน จะเป็นพระเอก ด่านแรกคือต้องให้เขานั้นกินก่อน ตอนแรกก็เป็นพี่น้องกัน รักเขามาก แต่อยู่ดีวันหนึ่งเขามาทำอย่างนั้น ก็เลยตัดเขาไปเลย กลับไปเรียนหนังสือที่จีนจนอายุ 21 ปี ไม่เอาแล้ววงการนี้ ไม้เติบโตมาในครอบครัวที่มีธุรกิจและฐานะค่อนข้างดี ใช้เงินอิสระ แม่โอนให้ตลอด แต่ก็มีครั้งหนึ่งแม่โอนช้าไป1อาทิตย์ เลยโทรไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่าแม่ไม่มีเงิน ล้มละลาย เพิ่งเลิกกับพ่อ เพิ่งหย่ากัน แม่คงกลัวผมเครียด แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของหนุ่มไม้เองเนี่ยออกมาเปิดเผยและพูดคุยกันกับสาวปุ๊กลุกให้ได้ฟังกันนั่นเองล่ะค่ะ